ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมที่มีดอกที่คล้ายคลึงกันนะเผื่อเราชอบไม้แบบลักษณะแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ อันนี้ยังไม่ สมบูรณ์มากนะเพราะว่าไม้ดินไม่มี ดินหมดก็เลยทำให้ไม้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะหัวอ้วนดีนะต้นนี้ อันนี้ถ้าสมบูรณ์จะออกดอกเปล่งประกายได้สวยมากนะตัวนี้อันนี้จะเป็นอัญมณีนะ ตัวนี้เนี่ยต้นที่สองเนี่ยที่ผมถ่ายเมื่อวานอันนี้จะเป็นลูกครึ่งนะญี่ปุ่นฮอลแลนด์ ถามว่าไม้แบบนี้โตไหมโตมากโตไวด้วยนะอันนี้โตไวด้วยแล้วก็จะให้ดอกแบบธรรมชาติได้สวยงาม ตัวนี้ก็จะดอกถ้าเปรียบเทียบกันดอกก็จะ ไม่เหมือนกันนะจะมีความคล้ายคลึงกัน ตัวนี้จะสูงหน่อย น่าจะประมาณเกือบ90 เซนได้ ก็จะให้ดอกได้มีมิติอีกแบบหนึ่งที่สวยงามตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นไม้ที่ธรรมชาตินะปรุงแต่งขึ้นไม่ได้ผสมขึ้น แต่เนี่ยเป็นลูกครึ่งนะ ญี่ปุ่น ฮอลแลนด์ ถามว่าญี่ปุ่นฮอลแลนด์โตไหมไม่ต้องห่วงความโต โตมากนะโตมากแล้วก็จะมีรากด้วย จะไม่เหมือนญี่ปุ่น ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะทื่อๆหน่อยจะไม่ค่อยมีรากให้ อันนี้จะมีรากให้ด้วย ตัวนี้จะเป็น ลุงรัด ตัวนี้ นี่ผมตัดกิ่งแล้วนะตัดให้แตกกิ่งใหม่ ตัดแล้วก็ให้ปุ๋ยไปสองครั้ง ใกล้ๆกันหน่อย ช่วงนั้นยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะไม้ก็เลยไม่แตกยอดให้ยอดไม่โตไม่อวบก็ที่ผมถ่ายแต่ก่อนไม้ที่ผม เอาลงขายนะไม่ได้ให้ปุ๋ยทำให้ไม้ไม่สวย เดี๋ยวพูดเรื่องปุ๋ย อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นชั้นเดียวอันนี้ผมขายต้นแม่ไปแล้วนะผมขายต้นแม่ไปที่จังหวัดอะไรนะ ให้พี่สาวอยู่ที่ พิจิตรนะที่พิจิตร ผมก็ขอกิ่งเอาไว้กิ่งหนึ่งผมก็ตัดแล้วก็เสียบขายไปอยู่สองต้นอันนี้ต้นที่สามถ้าได้ขายต้นนี้ก็เป็นต้นที่สามที่ขายไปออกไปนะแต่ต้นแม่ผมขายไปแล้วนะ อันนี้ไม่มีชื่อนะตั้งเองนะผมไม่มีชื่อ เดี๋ยวต้นแม่ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือไม้ทุกต้นนี้ให้ปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะให้ปุ๋ยไปหนึ่งรอบ แต่ก่อนไม้ผมไม่ค่อยกิ่งไม่ค่อยให้แล้วก็ไม่สวยเพราะผมไม่มีเงินจะไปซื้อปุ๋ยมาทำงานนะผมต้องเอาเงินมาดูแลแม่ อันนี้ก็มีพี่ชายช่วย งบประมาณในการจัดปุ๋ยมาให้ซื้อปุ๋ยมาให้ ได้เงินไปซื้อปุ๋ยอันนี้พูดตรงนะขออนุญาตพูดตรงนะพี่ชายท่านช่วยมา ก็เลยมีทุนทำไม้ให้กลับมางามได้ ชวนชมจะงามอีกแบบหนึ่งนะที่ผมเคยทำ เมื่อ2 ปีที่แล้วจำได้ไหมที่ออกดอกพึบทั้งต้นนั่นจะเป็นปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในจำนวนตัวนี้อันนี้ผมจะแถมไปให้ด้วยนะ ถุงประมาณนี้นะ ผมจะแถมไปด้วยแต่ตัวนี้ก็ช่วยให้ออกดอกได้ดีเช่นกันออกดอกได้ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าไม่ถึงกับออกพึบทีเดียว แต่ว่าก็ช่วยให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้กิ่งอวบกิ่งใหญ่ เพราะว่า ปุ๋ยในถุงเนี่ยที่ผมจะให้ไปด้วย จะมี ไนโตรเจน แล้วก็มี ฟอสฟอรัส แล้วก็จะมี โพแทสเซียมนะ จะมีอยู่3สูตรด้วยกัน ในถุงนี้แหละนะ อันนี้ผมให้ไปด้วย ก็ไม่ได้เยอะนะ ประมาณนี้นะ ให้ไปด้วย เอาไปใส่ได้15 วันต่อครั้ง 15 วันต่อครั้งนะ แล้วชวนชมก็จะสวย แล้วก็กิ่งจะอวบ แล้วก็จะมีดอกมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าดอกจะพึบแบบเต็มต้นทีเดียวนะ อันนี้ไม่ใช่สูตรนี้ เดี๋ยวให้มีตังก่อนเดี๋ยวซื้อตัวนั้นมาให้ ชุดนี้540 บาท 5 ต้นเนี่ย รวมส่งทุกอย่างรวมปุ๋ยด้วย540 บาท แล้วก็ ถ้าพี่ซื้อไปพี่ก็จะได้สูตรปุ๋ยนี้ไปใช้นะ เอาไปใส่ปุ๋ยไอ้ต้นที่บ้าน ใส่ได้หลายต้นนะ อันนี้แถมไปให้ด้วย540 บาท 5 ต้นนี้ครับผม ใส่ปุ๋ย ไม่มีทางเน่ารดน้ำชมก็ไม่เน่าชวนชมจะเน่านอกจากคุณจะ ใส่ เอาตรงนะปุ๋ยคอกเรื่องอะไรก็ตามหรือเป็น ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะลองก้นกระถางเยอะๆแล้วชวนชมจะเกิดเป็นแก๊สโดยชวนชมจะไม่ได้รดน้ำทุกวัน จะทำให้เกิดแก๊สทำให้เน่าแก๊สจะทำให้เน่า แต่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยแล้วคุณรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ยข้างบนเนี่ย ไม่มีทางเน่าชวนชมจะหัวอวบ เป็นหัวใหญ่หัวอวบจะชุ่มน้ำจะชอบดูดน้ำอยู่แล้วชวนชมเหล่านี้จะเป็นกุหลาบแห่งทะเลทราย จะไม่เน่าเพราะน้ำ และปุ๋ยที่ใส่ข้างบนจะเน่าเพราะว่าเกิดแก๊สข้างล่างนะ มีความแห้งทำให้เน่าชวนชมผมตายไม่ได้ตายเพราะน้ำตายเพราะแห้งเน่าตายแห้งแล้วก็จะ ผิวจะเป็นแบบนี้ผิวเสียแบบนี้เหลืองแล้วก็ข้างล่างก็เป็นแก๊สเน่า อันนั้นคือชวนผมจะเน่าแบบนั้นไม่เน่าสาเหตุจากน้ำไม่ใช่แล้วก็สาเหตุจากการให้ปุ๋ยก็ไม่ใช่ บางท่านกลัวการให้ปุ๋ย ถ้ากลัวการให้ปุ๋ยไม่มีวันงามคุณผู้ชม ไม่มีดอกแล้วก็ไม่งามนั่นคือหลักแห่งความจริง เจ้าเนี่ยมาขโมยรองเท้าแม่ไปไอ้เนี่ยมานะแสบมากไอ้มังกร เดี๋ยว มายอมกลับบ้านเดี๋ยวโดนวันนี้ ก็มาเท่านี้ครับผมนานมากแล้วผมจะได้เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วครับผม ชุดนี้540 บาทนะ แถมปุ๋ยด้วยขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ